นิทานเสริมสร้าง EQ สำหรับเด็กอายุ 3-5 ปี หนังสือนิทานโดย กองส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เรื่อง แพะ 7 ตัว แม่แพะจะไปตลาดจึงบอกลูกแพะทั้ง7ตัวให้ปิดประตูอยู่แต่ในบ้าน ระวังหมาป่าจะมาจับกิน หมาป่าเสียงใหญ่และขามีขนดำ หลังจากแม่แพะไปตลาดสักครู่ก็มีเสียงเรียกให้เปิดประตู น้องแพะตัวที่สามแอบดูใต้ประตูและบอกพี่แพะว่า อย่าเปิดนะ นั่นไม่ใช่แม่ เพราะมันมีขาสีดำและเสียงก็ใหญ่ หมาป่ากลับไปกินน้ำผึ้งให้เสียงดีและทาแป้งให้ตัวขาวแล้วกลับมาใหม่ ลูกแพะหลงเชื่อจึงเปิดประตูและถูกหมาป่าจับเอาตัวไปขังไว้ เหลือเพียงลูกแพะตัวที่7ที่แอบซ่อนอยู่ใต้ตู้นาฬิกา แม่แพะกลับมา ลูกแพะตัวที่7เล่าเหตุการณ์ให้แม่ฟัง แม่แพะติดตามลูก เจอหมาป่านอนหลับอยู่หน้าถ้ำ แม่แพะเปิดกองหินที่ปิดปากถ้ำ ช่วยลูกแพะทั้ง6ออกมา และช่วยกันจับหมาป่าที่ยังหลับสนิทเข้าไปขังในถ้ำแทน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรจดจำคำสอนของพ่อแม่ ครูและรู้จักสังเกตสิ่งรอบตัวเพื่อป้องกันอันตราย